ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนการทำแหนมเห็ดนะคะ เห็ดที่ใช้คือเห็ดนางฟ้านะคะ เอาเห็ดมาล้างน้ำนะคะ มาแช่น้ำ แบบนี้นะคะ ประมาณสักครึ่งกิโลนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ล้างนะคะให้สะอาด ก่อนที่เราจะมาฉีกเป็นชิ้นๆนะคะ อันนี้จะผสมกับเห็ดเข็มทองก็ได้นะคะ แต่อันนี้ ที่เอามานี่คือมีแต่เห็ดนางฟ้านะคะ ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฉีกกันนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือเห็ดที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะ มาฉีกเป็นฝอยๆนะคะ จนหมดนะคะ ที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อย่าให้เป็นฝอยมากเกินไปนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ฉีกไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะหมด อันนี้คือเห็ดที่ฉีกเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำมานึ่งนะคะ ให้เห็ดสุกนะคะ ประมาณสัก 15 นาที 20 นาทีนะคะ จนกว่าเห็ดจะสุก นี่นะคะ ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ครึ่งกิโลค่ะ นี่นะคะ ใส่ให้หมดนะคะ เกลี่ยให้ทั่วๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะนึ่งสัก 15 นาทีหรือ 20 นาที เดี๋ยวค่อยมาดูนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นึ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างเห็ดนะคะ อีกครั้งหนึ่งเพื่อเอาเมือกออกนะคะ ให้หมด ล้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อล้างสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ นะคะเอามาผึ่งนะคะ แล้วก็ล้างไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเมือกจะออกหมดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นำข้าวเหนียวนะคะ มาล้างน้ำนะคะ ใช้ประมาณ 75 กรัมค่ะ ล้างก่อนนะคะ อันนี้แอดมินซื้อมา 10 บาทนะคะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เอาละค่ะ อันนี้คือเห็ดที่ล้างหลังจากนึ่งแล้วเอามาล้างนะคะ ให้หมดเมือกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราใส่กระเทียมสับนะคะ สัก 50 กรัมนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ สักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วใส่ข้าวเหนียวนะคะ ที่เราล้างเมื่อสักครู่นี้นะคะ 75 กรัมนะคะ ประมาณนั้น ขยำได้เลยค่ะ หอมนะคะ หอมกระเทียม ขยำให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแพ็คนะคะ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการแพ็คแล้วนะคะ ใส่พริกตามชอบเลยนะคะ อันนี้ถ้าทำมัดใหญ่ก็ใส่ 2 เม็ดได้นะคะ แล้วก็ตักแหนมนะคะ ที่ทำไว้ใส่ไปในถุงได้เลยค่ะ จะทำลูกเล็กลูกใหญ่แล้วแต่เลยนะคะ แต่แอดมินจะทำลูกใหญ่นิดนึงนะคะ อันนี้ได้แล้วนะคะ ก็อัดเข้าไปนะคะ ตักอีกนิดนึง นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็มัดหนังยางได้เลยนะคะ มัดแน่นๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ทิ้งไว้นอกตู้เย็นนะคะ 2 วัน แล้วถึงจะเอาเข้าตู้เย็นได้นะคะ เพื่อให้เกิดความเปรี้ยวนะคะ ได้แล้วค่ะ 1 อันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทำทานเองได้ที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปซื้อให้เสียเงินนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ทำจนหมดนะคะ อันนี้นะคะเป็นสาธิตการทำแหนมเห็ดนะคะ น่ากินไหมคะ ติดตามได้นะคะ ช่อง YouTube Channel Pretty Jack นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ